สวัสดีครับอ้าวทำไมเงียบ อ่ะ เอ้ยเฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ น้องอันนี้ตัวอะไรฮะ <laughs> เฮ้ยพี่ก้อนเหรอพี่ก้อนกล้าหาญเหรอใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วที่เราช่วยกันประกอบนะฮะนี่ก็ไปดูกันได้นะอันนี้ให้ดูนี่มี
แล้วพอมาถึงคลิปนี้นะคะป๊าป๊าก็สั่งให้พวกเราใส่ชุดนี้มาเดินเซ็นทรัล
มาเดินเซ็นทรัลกันเลยทีเดียว
ในวันที่คนเยอะมาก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 
ไม่ต้องอายหรอกชุดเท่ขนาดนี้บาบาเดี๋ยวเราวันนี้จะกินอะไรใส่ชุดบาร์บีคอน ไปไปเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เอาปีกรุดแล้ว <laughs> เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวป้าป้าป้าเดินลงไปนะแอนเดี๋ยวเจอ เหรอไหวอะ โลกเลยวุ่นวายนิดนึงนะฮะเดินเข้ามาหน่อยเดินไปอีกหน่อยเดินมาเดินมา เดินมาบังคนอื่นเขาเร็ว <laughs> นี่เดี๋ยวนะบาร์บีคอนน่ะเข้าลิฟต์ปีกหักไปแล้วสองข้าง <laughs> ฮะพี่ก้อนกล้าหาญเหรอ <laughs> พี่ก้อนกล้าหาญ มันจะมองไม่เห็นข้างๆใช่ไหมชุดเนี้ยเนี่ยมองไม่เห็นข้างๆ <laughs> ส่วนคนนี้อ่ะเสียงดังยังไงเนี่ยเกมตู้อยู่ข้างๆนะ หลับ หลับตลอด อ่ะไปร้านบาร์ Bar B Q Plaza ซิอยู่ทางไหน
ป๊าป๊าหนูจะไปลงนะ
ทางไหน หนูมองไม่เห็นเหรอ เข็นน้องไป ไหวไหม <laughs> บาร์บีคอนเข็นน้อง เอาตัวเองยังไม่รอดเลยคณะของเรานะฮะก็เดินไปเป็นทางอ่ะนี่เป็นทาง มีมังกรสองตัวคอยเดินตามหลังปิดท้ายด้วยแม่แอนอีกทีหนึ่ง นี่ปิดท้ายด้วยแม่แอน <laughs> แอนแอนดูดูกายด้วยแอนดูกายด้วยเดี๋ยวหลงไป
เดินตามใจ
ฮะ
นี่นะคะจะบอกว่า สายตาทุกคนแบบว่า มองแบบตัวประหลาดมากเลย
งง ไอ ไอสองตัวมามายังไง
มามา
ค่ะ
แค่แป๊บเดียวนะ
แบบเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวถึงหน้าร้านแล้วฮะ
แล้วก็ถอดออกนะหนูร้อนและอึดอัด
ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
อ่าตอนนี้นะฮะเรามาถึงหน้าร้านบาร์บีคอนแล้วนี่ไปถ่ายกับตัวนู้นเนี่ยเร็ว
มาถอดมีค่าจ้างไหม
เออ <laughs> ไปสิไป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  อ่า เดินไปเลยเดินไปเลย แอนจูงมือมองไม่เห็น อ่ามา <laughs> อ่าหันมา หันมาอ่าแอนเข้าไปด้วยแอนเข้าไปด้วย นี่ค่ะเจอเพื่อนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ฮะ
อึดอัดค่ะ
<laughs> เริ่มอึดอัดเหรอ อายไหม นิดหน่อย <laughs> เราเราหาผู้โชคดีดีกว่า ใครใครอยากได้ถอดถอดให้คนอื่นแถวแถวนี้เลยดีกว่าให้เด็กๆให้ให้น้องให้น้องมีใครอยากได้ไหม ถอดหมวกเร็วถอดหมวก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 ออกมา
ตัดยังไงอ่ะ
เอาถอดออกมาเลยดึงออกมาเลยดึงมือหมวกเร็วเร็วเร็วให้เอาไหมคะ อยากได้ไหมคะไม่อยากให้ <laughs> กลัวมีใครแถวนี้บ้างหาเด็กๆหาเด็กๆหน่อยเร็ว ฮะ
ไม่มีเด็กเลย นี่นี่คนข้างหลังนี่
เหรอ กำลังหาผู้โชคดี เอานี่เขารู้จักเราฮะเอาไปเร็วให้ให้พี่ให้เรา อ่า แฟนคลับอ้าวอ้าวใส่ใส่ ใส่หน่อยใส่หน่อยแล้ว <laughs> เออ นี่วันเราแฟนคลับเหรอคะวันนี้หนูได้ออกคลิปด้วยนะคะ <laughs> เออตัวนี้ยกให้เลยนะครับโอเคไหม เอาไม่เอาเอามารีบเอาเดี๋ยวไม่ไม่เอาจะให้คนอื่นแล้วนะ เอาไม่เอา นับหนึ่งถึงสามเอาไม่เอา เอาอ่าอ่ายกให้น้องเขาน้องให้น้องเขาเอาเร็ว เออ
ตัวนี้กายมันจะเอาไว้บ้าน
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
อ๋อเจ็บ
เจ็บเหรอคะ
เจ็บไหล่
เออเจ็บไหล่ อ่ะอ่ะเกตหิ้วหิ้วใส่ใส่ให้น้องเขาหน่อยเร็ว
หัวหัวตอนนี้มันต้องล็อก
หนูต้องเดินออกมาหน่อยหนึ่งค่ะเดินออกมาหน่อยดู เอออุ้ยน่ารักดูสิ
ไป
น่ารักน่ารัก
รอแป๊บ
ชอบไหมชอบไหมชอบไหมชอบค่ะ ชอบค่ะ
แดงแจ๋เลย
ถือเป็นภารกิจที่สำเร็จเรียบร้อยนะฮะเออใส่มาสคอตรู้รู้ยังว่าคนใส่มาสคอตก็เป็นไง ฮะแต่ว่าถ้าคนที่ใส่มาสคอตจริงๆน่าจะอึดอัดกว่านี้เนาะเพราะอันนี้เป็นกล่องกระดาษ
ข้าจ้างข้าจ้าง
ขจางขจางมีอะไรเรา <laughs> อ่ะวันนี้บ๊ายบายก่อนดีกว่าค่ะบ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย